เฮ้ยพี่อีฟค่ะช่วงนี้คือแบบทรงมากขอบตาดำคล้ำเลยค่ะทำยังไงดีคะหน้าแก่ขึ้นเป็น10
ค่ะ
ปีเลยค่ะเนี่ย
นอนดึกด้วยใช่ไหมคะ การนอนดึกนะคะ
อื
พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยตาก็จะโทรมละใครนะคะที่เกิดว่ามีอาการภูมิแพ้ผิวตรงบริเวณรอบตาเนี่ยดำคล้ำขึ้นมาได้
ม
ไปขยี้ตาบ่อยๆ เส้นเลือดฝอยตรงตาเนี่ยมันก็แตก อย่าไปขยี้อย่าไปเกามันนะคะ อย่านอนดึกนะคะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ บอกเลยว่าใต้ตาเป็นอะไรที่แบบว่า รักษายากมากนะคะ ขอแบ่งเป็น 2 หมวดละกัน หมวดแรกที่จะต้องดูแลก็คือการทาสกินแคร์นะคะบำรุงเพื่อที่จะไม่ให้ริ้วรอยมันเกิดไวขึ้น ริ้วรอยมันเกิดขึ้นไวอยู่แล้วนะคะ มันเกิดขึ้นได้ทุกวันเพราะว่าเรามีการแสดงสีหน้า พวกยิ้มหัวเราะดีใจร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนะคะ มันก็จะทำให้แบบเส้นรอยลายอะไรต่างๆเนี้ยลายเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องหาสกินแคร์ที่รักษาความชุ่มชื้น ประคองความชุ่มชื้นไว้นะคะ ยิ่งมี active ที่ช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยเนี่ย ถ้าตัวไหนมีงานวิจัยด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วอีกหมวดที่ 2 ที่เห็นหลายๆ คนก็ไปทำกันก็คือฟิลเลอร์นะคะ
อ
ฟิลเลอืร์ก็เป็นอีกหนทางที่จะทำให้แบบใต้ตามันหายดำคล้ำขึ้นมาได้
ม
แต่นั่นก็จะเป็นการที่แบบว่าเราก็ต้องคอยฉีดบ่อยๆนึกออกปะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ค่ะ
อย่านอนดึก อย่าขยี้ตา ดื่มน้ำเยอะๆ ทาสกินแคร์ที่เหมาะสมกับผิวนะคะ ถ้าตัวไหนมีงานวิจัยในเรื่องของลดริ้วรอย ลดใต้ตาดำคล้ำก็จะยิ่งดีมากๆนะคะ ใต้ตาอีฟมีงานวิจัยด้วยนะ ลองไปหาใช้ดูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ